สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้จะพูดถึงชาวธาตุลมครับราศีเมถุน ราศีตุลและชาวราศีกุมกับคนที่คุณรอคอยจะมีหวังไหมเรามาฟังคำนายดวงชะตานะครับของชาวเมถุนตุลกุมว่ากับสิ่งที่คุณรอคอยกับสิ่งที่คุณกำลังตั้งหน้าตั้งตานะครับหรือกับสิ่งที่คุณกำลังรอการเปลี่ยนแปลงนี้เองแล้วเนี่ยจะเป็นผลในทางที่ดีหรือเปล่าจะมีหวังไหมกับเรื่องของความสำเร็จที่คุณรอคอยเรามาดูคำทำนายและพลังงานที่อยากสื่อสารสำหรับชาวธาตุลมครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะครับกับเรื่องของคนที่คุณรอคอยอยู่นี้ทั้งสถานะมีแฟนแล้วนะครับหรือว่าสถานะกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่กำลังรอคอยอยู่จะเป็นผลแห่งความสำเร็จไหมมาดูคำทำนายและสิ่งที่จะบอกชาวเมถุนตุลกุมประจำกลุ่มชาวธาตุลมครับลำดับแรกนะครับคือเรื่องของความสำเร็จครับแต่ความสำเร็จตรงนี้เองเนี่ย มันเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะครับในนี้เองก็หมายถึงว่าความใจเย็นความใจดีนะครับความมีเมตตาแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยมันก็แฝงไปด้วยเรื่องของความเหนื่อยแบบมากๆนะครับแปลว่าชาวเมถุนตุลกุมหากอยากได้อะไรซึ่งความสำเร็จกับเรื่องของความรักเช่นอยากได้เขามาครอบครองอยากได้ความรักครั้งนี้นะครับเพื่ออยากได้คนในความสัมพันธ์อยากได้ให้เขากลับมาในความรักมากขึ้นแปลว่าในกรณีเดียวกันคุณเองอาจจะต้องทุ่มเทจะต้องใส่ใจนะครับจะต้องลุกก่อนเปิดเกมก่อนนะครับเข้าหาก่อนพูดคุยก่อนนะครับหรือให้ใจก่อนแบบนั้นนะครับผมมองว่าอันนี้เองเนี่ยอาจจะดูเหนื่อยใจหน่อยๆสำหรับชาวเมถุนตุลกุมแต่หากเป็นเรื่องของความรักผมมองว่าคุณจะสู้เพื่อให้ได้มันมาเกิดขึ้นครับลำดับที่2นะครับรองลงมาเลยเนี่ยคือเรื่องของการพูดคุยครับแปลว่าในกรณีเดียวกันเนี่ยหากคุณคิดจะเข้าหานะครับกับคนที่คุณรอคอยหรือว่ากำลังตั้งหน้าตั้งตากับเรื่องของความคิดหรือมุมมองกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นี้คุณจะเข้าไปคุยอย่างมั่นใจนะครับสำหรับความสัมพันธ์กล้าที่จะคุยกล้าที่จะเข้าหากล้าที่จะคุยเพื่อสร้างความสัมพันธ์เกิดขึ้นแบบนั้นผมมองว่าอันนี้คือเป็นผลในทางที่ดีแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยผมมองว่าลึกๆของชาวเมถุนตุลกุมเนี่ยคือความเหนื่อยในใจนะครับหรือว่าความไม่กล้าการไม่กล้าเผชิญหน้านะครับหรือการพูดอย่างอ้อมๆอะไรอย่างนั้นมากกว่าการที่คุณจะต้องเข้าไปเผชิญหน้าเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นั้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่หนักใจสำหรับชาวเมถุนกุมแต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคุณต้องการและปรารถนาอะไรหากคุณพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะปรับแก้พร้อมที่จะอยากได้มันเนี่ยผมตอบเลยว่าประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอคอยอย่างแน่นอนครับตำแหน่งสุดท้ายเองครับคือเรื่องของความขยัน นะครับความขยันความตั้งใจทำซ้ำๆทำเดิมๆนะครับหรือมีรูทีนหรือมีความประจำประจำแบบนั้นแปลว่ากับคนที่คุณรอคอยอยู่นี้จะเป็นผลแห่งความสำเร็จหรือการมีหวังไหมแน่นอนครับประสบความสำเร็จนะครับและมีหวังในทางที่ดีแต่ในกรณีเดียวกันคุณเองเนี่ยแอบลังเลอยู่ว่าหากคุยแล้วเนี่ยหากฉันจะต้องเปิดเกมก่อนหากฉันจะต้องเปิดเกมเชิงรุกก่อนหากฉันจะต้องเข้าหาเขาก่อนเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมหากฉันทำไปแล้วเนี่ยเขาจะตอบตกลงหรือเปล่าเขาจะคุยกับฉันหรือเปล่าผมตอบเลยว่าคุยอย่างแน่นอนประสบความสำเร็จอย่างที่ใจหวังไว้แน่นอนแต่อยากให้เริ่มอยากให้เข้าหานะครับหากมีแฟนหากมีคนในความสัมพันธ์หรือหากมีความรักเองเนี่ยหรือว่าคนที่คุณกำลังรอคอยอยู่นี้หากคุณทำอะไรแบบประจำประจำดีกับเขาอย่างประจำประจำให้โอกาสหรือว่าความรู้สึกของเขาอย่างประจำประจำหรือให้ใจหรือให้ความหวังในความรู้สึกและความสัมพันธ์อย่างประจำประจำเนี่ยผมตอบเลยว่ายังไงซะแล้วความรักหรือว่าความสัมพันธ์ก็ก่อเกิดกับดวงชะตาของชาวเมถุนตุลกุมอยู่แล้วนะครับเพราะตำแหน่งที่1เนี่ยมันคือเรื่องของความทุ่มเทความใส่ใจความดีนะครับคิดดีใฝ่ดีมีเมตตามีใจกรุณานะครับแต่ในที่นี้เหนื่อยครับต้องทำเยอะๆต้องทำซ้ำๆนะครับเหมือนที่ตำแหน่งสุดท้ายบอกนะครับรวมถึงการพูดคุยและการเข้าหาเองเนี่ยคุณเองอาจจะเป็นคนคุยไม่เก่งนะครับหรือไม่ค่อยเข้าหาใครเข้าหาคนไม่ค่อยเป็นแบบนั้นผมมองว่าแค่มีความกล้าทุกอย่างก็จะได้มาอย่างครอบครองนะครับแบบนั้นนะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์นะครับสำหรับความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนตุลกุมประจำกลุ่มชาวธาตุลมนะครับรวมถึงกับคนที่คุณรอคอยอยู่นี้หากคุยก่อนหากเปิดใจก่อนหากเข้าหาก่อนหากทุ่มเทก่อนยังไงซะแล้วคุณก็ได้ใจที่ดีกับเรื่องของความรักกลับคืนมาหรือแม้กระทั่งคนที่ห่างออกไปแล้วหรือไกลออกไปแล้วเนี่ยหากคุณทักหาเขาก่อนหรือเข้าหาก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันหรือคุณแอบชอบคุณแอบปิ๊งใครก่อนเนี่ยทุ่มเทหรือเปิดใจให้กับเขาไปเลยนะครับหรือให้ใจเขาไปเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้ความรักหรือว่าความสัมพันธ์กลับมาคืนดีกันเกิดขึ้นหรือกลับมาเข้าหาหรือได้จีบได้คบกันเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับกลุ่มชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมครับ